เมียปวดเอวพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้า เช้าแล้ววันนี้นะคะ เช้าด้วยบรรยากาศที่ดีมีแสงแดดริบหรี่ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะคะเขาก็เลยเอ่อเสียมาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ซักผ้าซักแพรกันพี่น้อง ท้องฟ้ากระจ่างออกมานิดหนึ่งนะคะ ให้ออกมานิดนึงนะคะเพราะดิฉันจะซักผ้าตากผ้า ให้มีแสงแดดนิดนึงริมหรี่ริมหรี่ก็ยังดีพร้อมกับลมโชยเย็นๆนะคะ พี่น้อง เห็นบ่จ้าพี่น้องคะ เขียวขจีบ่ค่ะ ฉันมักหลายสีเขียวเนี่ยนะคะอ่ะ มองนี่ฉันก็กำลังสิเฮ็ด ฉันซักผ้า อีสี เฮ็ดกับข้าวสี ปัง อู้นั่นคือข่าวแต่ในกล้อง
ตัวจริงหน้ากับขาว
นวลอุบหุบ <laughs> สิเฮ็ดหยังก่อน
ทอดก้อนบอก
ทอดทอดก่อนค่อยผัดตัวนะอืมทอดไข่ทอดใส่กรอกก่อนค่อยผัดจะใส่หลายน้ำมันนะคุณเลี้ยน ตั้งแต่อายุมากมาบ่มักกินน้ำมันเดอีหลีตั้งแต่รู้สึกว่าอายุเจ้าของ หลายขึ้น รู้สึกว่าสิกินหยังมันๆแบบรู้สึกว่าสิหากโลดแต่ว่ามันก็อย่ามันหลายสิแหมพี่น้องอ่ะสิซักผ้าพี่น้องค่ะเบิ่งผ้าเป็นกระมังบ่ทันเบิดเด้อันนี้คือผ้าสีคือผ้าสีผ้าขาวผ้าผ้าสี พวกผ้าดำเสื้อผ้าสีดำสีแดงสีส้มอยู่สิแล้วเฮาสิซักก่อนนะคะบัดนี้ ส่วนกับข้าวเจ๊สีเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่สีมีกับข้าวอีหยังแหน่
ผัดอันนี้
ผัดอีหยังผัดอันนี้
ผัดบวบใส่ไข่
ผัดบวบใส่ไข่
แล้วก็จะไข่เจียวเจียวไข่นะคะ
อืม อืมแล้วก็เจียวไข่ไข่เจียว แล้วก็ทอดฮอทดอกกับข้าวเฮามีมื้อนี้แล้วก็แล้วน้ำพริกกะปิแต่เมื่อคืนเลยล่ะค่ะอ่ะพี่น้อง เบิ่งสภาพข่อยซักไปได้เครื่องนึงแล้ว ปวดเอวก้มซักหลาย ขอบคุณพระพิรุณนะคะแล้วก็ขอบเอ่อคุณเอ่อพระพลายพระพลายก็คือเอ่อลมบ่ตกเอ่อลมบ่แห้งเมื่อคืนขอบคุณหลายๆฝนตกซื่อๆนะคะขอบคุณพระพิรุณที่ทำให้เอ่อท้องนาชุ่มฉ่ำเข่าชุ่มฉ่ำเย็นดีนะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาก็เย็นอยู่เย็นเป็นสุขจังซี่นะ เบิ่งไปเยอะไปทางใดเขียวขจีชอยมากมากขอยมักสีเขียวพี่น้อง อ่าเบ้ากันแล้วพี่น้องค่ะก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กันเด้อพี่น้องทักทายกันยามเช้ามื้อนี้นะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวไปพบกันใน YouTube พร้อมนะคะคลิปนี้จะอยู่ในคลิปหลายๆคลิปจะอยู่ใน YouTube เด้อพี่น้องเด้อฝากกดค่ากดตะไคร้แล้วก็ตีละครั้งให้พร้อมเด้อค่ะอยู่ใน YouTube นั่นล่ะ YouTube ก็คือวีชัยสมอหอมเด้อฝากไปกดติดตามกันเด้ออยากเบิ่งคลิปยังมีบัดพี่น้องอยู่ในนั้นเลยนะจ๊ะไปแล้วค่ะสาวน้อยหน้ามนต์คนนาเลทั้งพุ่นเด้อคนนาเลเด้อ
ว้ายเจ้าของกันละว้ายว้ายเจ้าของกันละเนาะ
สาวน้อยหน้ามนต์คนนาไซอำเภอแวงใหญ่บัดใหม่นะเพียงไม่วีซันเดย์ และไปก่อนนะคะขอตัวไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมนะคะน้ำปลาดำตำรวจวิซันเดย์นะคะ
แจ่มแจ๊ะ
สั่งมาเด้อจ้าสวัสดีจ้า